สินค้ารักโลกเนี่ยมันกำลังเป็นสินค้าที่อยู่ในเทรนด์ เทรนด์ของที่เราเรียกว่า emotional คนในอนาคตเนี่ยจะมองในเรื่องของ functional นี้น้อยลงแหละครับแต่มองในเรื่องของ emotional มากขึ้นในเรื่องของสุขอนามัยสุขภาพ ดูเรื่องความรักโลกดูอะไรก็แล้วแต่ข้าวยั่งยืนเนี่ยเป็นสินค้าข้าวในอนาคตที่สามารถกล่าวอ้างในรายการต่างๆอยู่ในแบรนด์อยู่ในฉลากได้ ส่วนสำคัญของห่วงโซ่อุปทาน วันนี้ได้รับเกียรติจากโรงสีกิจอุดม เฮียวินยูนะครับได้ให้การต้อนรับ ซึ่งจาก ได้ลงในพื้นที่ของกลุ่มเกษตรกรบ้านดอนหมูไปแล้วนะครับจะเห็นว่า โรงสีกิจอุดมเนี่ยเป็นโรงสีที่มีความเกี่ยวข้อง เชื่อมโยงในมาตรฐานข้าวยั่งยืนของประเทศไทยมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ จี ไอ แซด เข้ามาเริ่มโครงการเมื่อหลายปีที่ผ่านมา เฮียวินยูมีความตั้งใจที่จะพัฒนาข้าวยั่งยืนของจังหวัดอุบลราชธานีในนามของ โมเดลตระการพืชผลมาหลายปีนะครับซึ่งจากการได้มาเยี่ยม โรงงานในวันนี้เนี่ยโรงงานมีความพร้อมมากแต่ถ้าหากว่ากรมการข้าวโดยรัฐบาล โดยกระทรวงเกษตรของประเทศไทยเราเนี่ยมีการส่งเสริมให้เกษตรกรทั่วประเทศเนี่ย ที่มีศักยภาพในการยกระดับเป็นข้าวยั่งยืนนะครับสามารถสะท้อนถึงความเป็นอยู่เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมได้และ กระทบไปจนถึงรายได้ของประเทศมากขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนครับสินค้ารักโลกเนี่ยมันกำลังเป็นสินค้าที่อยู่ในเทรนด์ เทรนด์ของที่เราเรียกว่า emotional คนในอนาคตเนี่ยจะมองในเรื่องของ functional นี้น้อยลงแหละครับแต่มองในเรื่องของ emotional มากขึ้นในเรื่องของสุขอนามัยสุขภาพดูเรื่องความรักโลกเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยก็สามารถมีความมั่นใจได้ว่าข้าวที่บริโภคมาจากอัตลักษณ์มาจากคุณสมบัติข้าวที่มีคุณสมบัติที่ดีมีโภชนาการสูงตาม emotional ที่เราต้องการได้แน่นอนเพราะว่ามันถูกควบคุมข้อมูลในใน ซี โอ ซี ที่เรียกว่า Chain of Custody ครับเพราะฉะนั้นเป็นมิติใหม่ที่สามารถผลิตสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคและผู้บริโภคก็สามารถมั่นใจได้ว่าของนี้คือของจริงของแท้ครับเป็นความโชคดีของกรมการข้าวที่มีพี่น้อง ใน supply chain ของ ของตระการพืชผลนะครับตลอดทั้งตัวที่ซัพพลายเออร์เองเราจะมีกลุ่มเกษตรกรดอนหมูที่มีพี่ธนูเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และผู้ประกอบการทางโรงสีมีเฮียวินยูเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยเมื่อสองก้อน demand และ supply มาเจอกันเนี่ย ถ้าเจอในการจัดการระหว่างทางในตลอดทั้ง chain เนี่ยมีการควบคุม การบริหารคุณภาพตลอดทั้ง chain เนี่ยผมก็เชื่อว่า ในเร็ววันนี้ ข้าวยั่งยืนที่เป็นโมเดลแรกๆก็จะเกิดอยู่ที่ตระการพืชผลอุบลราชธานีครับ